สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ย่าน้องคุณก็จะพาเพื่อนๆ มาชมวิวทะเล วิวสวยๆ ที่ทะเลกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวย่าน้องคุณก็จะพาไปเที่ยว ชมเรือรบหลวงประแส นี่ค่ะ วิวสวยมาก นี่ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เรือรบหลวงประแส เดี๋ยวย่าน้องคุณจะพาไปดูข้างบน
ก็คงเดินมากระโดด
จะพาขึ้นไปดูข้างบน ที่เขาขึ้นกันนะคะ
เรือไหมเขามาจอดตรงนี้ล่ะ ไม่เรือเขามาจอดตรงนี้อ่ะ
ไปขึ้นขึ้นไปเร็ว
แม่ล่มเหรอ
ไปอะไรนะ ไปสัตหีบไม่เคยได้ขึ้นเรือจากทีสักที
มาขึ้นเที่ยวเรือหลวงกัน
ตั้งแต่โควิดเขาไม่ให้ขึ้น
สูงมากเลย
มันตั้งแต่สมัยมีไมตี้เอ็กซ์
พามาเที่ยวเรือหลวง มาชมเรือหลวงกัน น้องคุณทำอะไร น้องคุณพ่อทำอะไร
นี่พ่อ พ่อยิงปืน
เหรอ
ใช่
น้องคุณยิงได้ไหม
ยิงไม่ได้คุณตัวเล็ก
แต่ว่าเรือเรือนี้เล็กเนาะถ้าเทียบกับจากทีอ่ะ
อืม
มันวิ่งผม นี่เรือรบเรือปืนใหญ่
ลงไปชั้นล่างไหมลูก
โอ้ยิงปืนใหญ่ไหมลูกไปยิงปืนใหญ่แล้ว
อ่ะแล้วคุณไปเดิน
มาลูกบรรจุลูกกระสุน
นู่นไปอยู่ตรงปู่ไปอยู่ตรงปู่
กูบรรจุลูกกระสุนแล้วมายิงลูกแล้ว บรรจุลูกกระสุนเอ้าคุณยิง ยิงเลยปุ้ง
ขึ้นข้างบนไหม ขึ้นข้างบนไหม นี่ เรือ
ไม่รู้ว่าเอาลงได้ปะ
เขาลากขึ้นมายังไงนะพ่อ
รถ รถพ่วงลาก
เอาก็ยิงเลยลุงจะเป็น
มีคนขับห้องคนขับอยู่
โอ้ มองระยะไกล อย่าลงไปนะลูก ลงไม่ได้นะ
เอายังมาทำอะไรอ่ะ หนุนอะไรไม่ได้ละไม่รู้อะไรเลย
ไปดูแผนที่ ไปลูกโลกก่อน ทิ้งสมอ
เพื่อไม่ให้มันเป็นสนิมไง มองเห็นทะเล
เครื่องปล่อยสมอ โซ่ดิ
เขาทำมันจาก
อืม
นี่นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวชมดูนะคะ เรือรบหลวงประแส ใหญ่มาก น่าจะมีประมาณสามชั้นเนาะ ย่าน้องขุนลงมาข้างล่างแล้วไม่ไหวมันร้อน ร้อนแล้วมันเดินไปมันก็เสียวด้วย <laughs> นี่นะคะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ ที่จังหวัดระยอง คลิปนี้ย่าน้องคุณก็ขอจบแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า และคลิปต่อๆไป ชอบก็ฝากกดไลค์ให้ย่าน้องคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ